65ไม่ซักผู้ดีอยากแรง สวัสดีครับพบกับเพจช่างบาสขายอะไหล่โซนิกมือ2และ เพจโซนิก125จัดสภาพใหม่แต่งสวยแห่งประเทศไทยนะครับมาครับ รีวิวเจ้าโซนิกตัวใหม่ลายเล็บซอนน้ำเงินขาวนะครับ เอาใจผู้ดีอยากแรงนะครับก็ทรงเรียบร้อยนะครับนี่นะครับตามสไตล์ร้านเรานะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับทรงผู้ดีผู้ดี ก็เครื่องสเปค65ไม่ซักนะครับสเปคยอดนิยมนะครับของวัยรุ่นยุคนี้นะครับเครื่องทำให้ใหม่ฟิตให้ใหม่ เหมือนเดิมนะครับไล่ระบบให้ใหม่นะครับหม้อน้ำ CBR นะครับชุดสีเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับชุดดำอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกเว้นอันนี้นะครับเป็นแท้ติดรถนะครับ สติกเกอร์เบิกใหม่เคลือบเงาแท้นะครับเบาะเอกนาทองนะครับ คันนี้มีแบตนะครับ ใส่แบตให้นะครับเพราะว่าจะเน้นความปลอดภัย ด้วยนะครับระบบสัญญาณอะไรแต่ดังอะไรระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับไฟสัญญาณจราจรนะครับคือร้านเราจะเน้น เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนนะครับชุดเบรกหน้าเป็นจานนิสซินนะครับจานตรงนะครับ คาลิเปอร์เป็น ZX นะครับโช้คเป็นหู ZX เป็นโช้คมอรินนะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับโช้คหลังก็เป็น ไนตอนนะครับ ล้อหน้าหลังคอมดาวครับยางหน้าหลังจะบางนะครับเพราะว่าเป็นรถแต่งจัดทรงซิ่งนะครับ คอท่อเลนแล้วก็ ปลายท่อพานะครับงานตลาดทั่วไปแหละนะครับ มือเบรกชุดเบรกคลัตช์โดมิโนนะครับแต่งเบิกให้ใหม่นะครับนี่สวิตช์กุญแจก็เบิกให้ใหม่นะครับยกเซต ฝั่งนี้โซ่สเตอร์ก็เบิกใหม่นะครับสวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มไม่ยืดนะครับทรงเดิมเป็นสวิงอาร์มกล่อง ฝาปิดสเตอร์หน้าก็เบิกให้ใหม่อาคาหน้านะครับคาร์บอนนะครับมองเห็นไหม คันเกียร์ก็เบิกใหม่นะครับเป็นคันเกียร์แตะนะครับอันนี้เน้นความรวดเร็ว quick shift quick shift รถเครื่องซิ่งมันต้องมีอะไรที่มันแบบเร็วๆ นะครับเครื่องเหมือนเดิมครับเน้นความคงทน เหมือนเดิมครับซิ่งได้ก็ต้องใช้งานได้นะครับไล่ระบบให้แบบว่า ขับง่ายนะครับนิ่มๆนิ่งๆนะครับไม่แบบ ไม่มีลั่นไม่มีอะไรนะครับเดินเบาเงียบเรียบนะครับ ได้เรียบๆนะครับเครื่องเดินได้เรียบๆนะเพราะว่าเป็นลูกโต มีแคมแต่งส่วนมากมันเดินเบามันจะไม่ค่อยอยู่นะครับอันนี้ไล่ให้ smooth smooth เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เราจะเน้นรถใช้งานไปทางส่วนใหญ่นะครับแต่งมันก็ต้องใช้งานได้นะครับให้สมกับเงินที่ซื้อไป อ่ะนะครับ แกนโช้คนี้ก็เป็นแกนโช้ค เขาเรียกว่าสีอะไรไทเทนะครับ อะไรอีกล่ะ ลายเล็บซอนนะครับ ประมาณนี้แหละจำไม่ได้อะไร สตาร์ทง่ายนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยนะครับมันกำลังอาจมีเยอะนะครับ ก็วางเท้าลงไปให้มัน หาจังหวะนะครับ ถ้ามันแน่นๆอยู่ก็กดลงไป กดให้มันหายแน่นก่อนนะครับแล้วก็ นี่นะครับ บึ้มรวดเดียวนะครับ ที่จริงสตาร์ทง่ายนะครับรถลูกโตนะครับถ้าสตาร์ทเป็น นี่นะครับติดมือนะครับ มากับมือครับ บอกเลยคันนี้ ใครที่ชอบรถแรงจบแล้วก็ไว้ขับใช้งาน ขับทำงานอะไรได้หมดนะครับ นึกอยากจะซิ่งก็ซิ่งนะครับ ไฟต่ำไฟสูงติดครบนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ แอร์ดังนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ เหมือนเดิม ทรงสวยมากนะครับทรงนี้กำลังดีนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำนะครับทรงของเขาแหละนะครับโซนิกตัวใหม่ทรงจะประมาณนี้นะครับ เร่งอีกทีดิ มันมือมาก มันมือเหลือเกินครับเอาไป test อยู่ คันนี้บอกเลย โอเค ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ